สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถนะครับ All New Isuzu D-Max นะครับ ลูกค้าเหลือแต่กุญแจไขธรรมดานะครับ กุญแจรีโมทคู่ตัวรถหายนะครับ เดี๋ยวทางร้านลงทะเบียนกุญแจรีโมทเสร็จ จะมาทดสอบระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่ทั้ง 2 ดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมททรงแท้ศูนย์ตรงรุ่น 1 ดอกนะครับ รีโมททรงพับ สวยๆอีก 1 ดอกนะครับ ทุกอย่างเป็นระบบเดิมหมดนะครับ ไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์ใดๆเข้าไปนะครับ ของแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ ทดสอบดอกพับนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวไปทดสอบสตาร์ทต่อนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ ผมได้ลงทะเบียนตัวชิปใส่ดอกกุญแจทั้ง 2 ดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ดอกพับสตาร์ทติด 1 ดอกแล้วนะครับ ทดสอบดอกที่ 2 นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082 ครับ 616 6655 บริการถึงที่เลยนะครับ